สวัสดีค่ะมาพบกันนะคะกับช่องสมุนไพรออนไลน์ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามารู้จักกับต้นเศรษฐีหมื่นล้านกันค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือต้นเศรษฐีหมื่นล้านนั่นเองค่ะ ใบของเขานั้นนะคะจะคล้ายๆกับแผ่นหนังเลยนะคะ ที่การขยายพันธุ์เขานะคะง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าต้นนะคะสมบูรณ์เต็มที่นะคะ เขาก็จะออกต้นเล็กๆมาอยู่ตรงปลายใบนะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้นะคะ เพราะว่าต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ เขาจะมีรากอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้ค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เขาจะออกต้นเล็กๆมาอยู่ตรงปลายใบนะคะ ก็นำต้นเล็กเนี่ยค่ะ ไปใส่กระถางปลูกใหม่ได้เลยนะคะ นี่ก็ต้นเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ต้นเริ่มสมบูรณ์แล้วก็จะออกต้นเล็กๆออกมาแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งพันไม้มงคลนะคะ ที่จะซื้อให้กันนะคะ เป็นของขวัญของฝากนะคะ หรือเป็นของชำร่วยในงานมงคลต่างๆก็ได้นะคะ เพราะว่าความหมายของเขานั้นดีมากๆเลยนะคะ แค่ชื่อนะคะก็บอกแล้วนะคะว่าเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ ความหมายดีค่ะ ใครที่ชื่นชอบต้นไม้มงคลนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสมุนไพรออนไลน์นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ